วันนี้ผมจะมาสู้บอสในเกม Terraria อีกแล้วนะครับ บอสที่ผมจะสู้ก็คือบอส Schuelaton นะครับ บอสตัวนี้สามารถอยู่อยู่ใน dungeon นะครับ เป็น dungeon ทางด้านซ้ายสุด map หรือด้านขวาสุด map นะครับ บอสตัวนี้เราจะเจอกับเป็นผู้เฝ้า dungeon นะครับ ถ้าเราต้องไปตอนคืนแล้วกดคำคำนี้นะครับ บอสตัวนี้จะโผล่ขึ้นมาให้เราตีนะครับ ถ้าเราฆ่าบอสดีได้เราสามารถเข้า dungeon ได้นะครับ บอสตัวนี้จะมีข้อมูลและของเราประมาณนี้ครับ แล้วสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ ผมจะเอาคลิปต่อสู้มาให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ